สวัสดีครับ นานาสาระกับดร.กันสุรสารในคลิปนี้ ผมจะหยิบเรื่องราวของหมอคนหนึ่ง กับเด็กคนหนึ่ง ครับผมย้ำคำว่าคนหนึ่ง เพราะหมอก็มีมากมายครับ เด็กก็มีเยอะแยะ เรื่องนี้จึงเป็น counter example คือเป็นเพียงกรณีตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นครับมิได้พาดพิงหรือกล่าวอ้างไปยังหมอทุกคนหรือเด็กทุกคนแต่ประการใดครับ ข้อเท็จจริงตามข่าวที่ปรากฏขึ้นนะครับ เด็กคนหนึ่งตามข่าวบอกว่าอายุ 14 ปีนะครับ ไปเฝ้าภรรยาของเขาเองอายุแก่กว่าเล็กน้อยอายุ 17 ปี ที่ตั้งท้องมา 5 เดือนครับ ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง แล้วก็เข้าไปสูบบุหรี่ในห้องน้ำของโรงพยาบาล ต่อมาก็ถูกจับได้ครับหมอเจ้าของโรงพยาบาลก็มาทำการสอบสวนครับ แล้วก็ตบหน้าเด็กไปตามข่าวว่าประมาณ 3-4 ครั้ง แล้วก็ตามข่าวบอกมีการแทงเข่าด้วยอะไรเงี้ยนะครับจากนั้นก็บังคับให้เด็กนะครับถอดเสื้อผ้าออก แล้วก็ให้ออกนอกพื้นที่ของโรงพยาบาลไป ซึ่งในเบื้องต้นนั้นหมอให้ข่าวว่าเด็กทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องที่ไปสูบบุหรี่ในห้องน้ำของโรงพยาบาล ซึ่งจะทำให้กระทบกระเทือนถึงผู้ป่วยหรือคนไข้อื่นๆของโรงพยาบาล แต่ก็ยอมรับนะครับว่าได้กระทำการดังกล่าวจริง พร้อมที่จะยอมรับหรือรับผิดชอบในการกระทำของตนครับ ต่อมาครับ แม่ของเด็กก็มาที่โรงพยาบาลพร้อมทนายความ และสสของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งครับ เพื่อขอรับเสื้อผ้าและโทรศัพท์ของลูกชายคืนนะพร้อมทั้งไปแจ้งความที่โรงพักให้ตำรวจนั้นดำเนินคดีกับหมอนะครับ ในข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วก็อนาจารเด็กนะครับ ครับตามข่าวนั้นบอกว่าเสื้อผ้าที่อยู่ในถุงที่โรงพยาบาลนำมาให้เนี่ยนะครับ เมื่อเทถุงออกมาแล้วครับ ก็พบว่ามีซองใส่ผงสีขาวๆนะครับ มีหลอดดูด มีไฟแช็กอยู่ด้วยครับซึ่งในเบื้องต้นนั้นเด็กก็บอกว่ามันคือแป้งนะครับแป้งนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ได้มีการนำเอาผงสีขาวนั้นไปตรวจสอบแล้ว ผลการตรวจสอบก็บอกเป็นเฮโรอีนครับ ซึ่งในที่สุดเด็กก็ยอมรับว่านะไปซื้อเฮโรอีนดังกล่าวมาจากเพื่อนในราคา 50 บาทนะครับ ครับต่อมานะครับต่อมาหมอนะครับนะก็ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook ส่วนตัวของตนเองครับ ข้อความก็ยาวพอสมควรนะครับ ซึ่งข้อความทั้งหมดนั้นได้มีการนำออกเผยแพร่สู่สาธารณชนไปแล้วนะเป็นข่าวตั้งแต่เมื่อเช้านี้ครับ ก็อ่านโดยละเอียดนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะนำเสนอเพียงบางประโยคหรือบางคำหรือบางวลีเท่านั้นนะครับไม่อ่านทั้งหมดนะครับ ยกตัวอย่างคำที่ นำมาโพสต์ลงใน Facebook ของหมอเช่นคำว่า ไอ้กุ้ยขยะสังคม แม่ของไอ้กุ้ยขยะสังคม พรรคล้มล้างการปกครองสสจากพรรคล้มล้างการปกครอง การจัดฉาก การยัดข้อหาไอ้กุ้ยขยะสังคม ออกหมายจับ มีคนอยากให้หมอติดคุก ตีโต้ตอบแม่ของไอ้กุ้ยขยะสังคมเพื่อนพี่น้องที่พร้อมรบ นะครับ ปฏิบัติการข่าว อดีต นักเรียนใน10รุ่นจุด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  นะกระบวนการล้มล้างการปกครอง คิดและวางแผนอย่างเป็นระบบสสจากพรรคล้มล้างการปกครองสนับสนุนไอ้กุ้ยขยะสังคมครับนี่ก็เป็นตัวอย่างของ คำหรือวลีหรือประโยคที่ปรากฏอยู่ใน Facebook ส่วนตัวของหมอนะครับ ซึ่งข้อความเหล่านี้เนี่ยนะครับนะ หมอได้โพสต์ลงนะ ใน Facebook ของตนเองนะครับ ซึ่งต่อมานั้นทนายความ นะของแม่เด็กนะครับ ก็ได้ไปแจ้งความ ที่โรงพักตำรวจให้ดำเนินการคดีกับหมอเพิ่มเติม ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา โดยใช้ถ้อยคำที่หมอโพสต์ไปใน Facebook ของหมอเองนั้นนะครับซึ่งผมจะไม่พูดซ้ำ เรื่องนี้ โดยส่วนตัวนะครับผมมองว่า ทั้งสองฝ่าย ได้กระทำในสิ่งที่ไม่สมควรหรือไม่ควรทำ นะอาจจะขาดสติยั้งคิด นะครับ เด็กก็ไม่ควรไปสูบบุหรี่หรือ สูดดมเฮโรอีนในห้องน้ำของโรงพยาบาล ซึ่งโดยปกตินั้น ไม่มีใครก็ทำกันนะครับ และก็มีป้ายห้ามติดไว้อย่างชัดเจนด้วย ส่วนหมอเองนั้นก็ไม่ควรไปตบเด็กครับ นะการจะลงโทษอย่างไรนั้นนะก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายนะครับซึ่งตามข่าวนอกจากตบแล้วก็บอกว่ามีการตีเข่าด้วยนะครับแต่ที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือไปให้เด็กถอดเสื้อผ้าออกแล้วไล่ออกนอกพื้นที่ของโรงพยาบาลนะครับอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงเหมือนกันนะครับ นะส่วนใครจะขาดสติหรือใครจะมีสติยั้งคิดมากกว่ากันนั้นผมว่าก็ปล่อยให้เป็นดุลพินิจของท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ได้มีโอกาสดูคลิปนี้กันแล้วกันนะครับ ก็ได้มีการดำเนินการตอบโต้กันครับจากทั้งสองฝ่ายแล้วก็ได้ประกาศอย่างชัดเจนว่านะจะไม่มีการยอมความกันทั้งสิ้นจะดำเนินคดีไปให้ถึงที่สุดครับซึ่งเรื่องนี้ผมก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ของแต่ละฝ่ายนะครับที่สามารถทำได้ครับแต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย อย่าใช้กำลังอย่าใช้อำนาจมืด ไปสู้กันในศาลครับให้ศาลท่านเป็นผู้ตัดสิน อย่างไรก็ตามนะครับ นะ ประโยคที่หมอโพสต์ไว้ นะครับบางประโยคนะครับถ้ามีหลักฐาน ก็นำไปแสดง เป็นหลักฐานในศาลได้นะครับแต่ถ้าหากไม่มีหลักฐานเป็นคำพูดที่อาจจะไม่สามารถหาหลักฐานมาแสดงได้ผมอาจจะมองว่าคำพูดเหล่านั้นเป็นเพียงคำกล่าวอ้างนะครับนะหรืออาจจะเป็นการจินตนาการไปนะอาจจะด้วยความมีอคติหรืออะไรก็แล้วแต่ครับแล้วแต่จะคาดการณ์กันนะครับเช่นข้อความที่ว่า มีการคิดและวางแผนอย่างเป็นระบบ นะครับผมก็ไม่ทราบว่าใครครับที่คิดและวางแผนอย่างเป็นระบบที่หมอพูดถึงนะครับหรือสสจากพรรคล้มล้างการปกครอง สนับสนุนกุ้ยขยะสังคมเรื่องนี้ต้องมีหลักฐานนะครับว่าสสจากพรรคล้มล้างการปกครองนั้นสนับสนุนอย่างไรครับและใครเป็นผู้สนับสนุนถ้ามีข้อมูลหลักฐานก็สามารถนำไปเป็นหลักฐานในศาลได้นะครับครับเรื่องนี้ผมพูดมาทั้งหมดนั้นก็เพื่อเตือนสติกันไว้ครับ พิจารณามหาพิจารณาครับตามที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีได้สอนไว้นะครับอย่าวู่วามทำอะไรที่ไม่ถูกต้องหรือขัดต่อกฎหมายนะครับที่สุดมันก็จะมีผลลัพธ์ตามมาที่เราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้ครับครับก็ฝากไว้นะครับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ